สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตามในรายการ CRYPTO มือใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะยังอยู่ใน เรื่องของ Scam นะครับ ซึ่งจะเป็นภาคต่อนะครับ จากครั้งที่แล้ว โดยในตอนนี้ผมจะพูดถึงการหลอกลวงในลักษณะระหว่างบุคคลนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆนะครับทั้งที่มีการสอบถามเข้ามานะครับ เจอจากข่าว ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน community บ้างเนี่ย ก็จะเป็น ลักษณะของ romance scam นะครับ โดยลักษณะของ romance scam เนี่ย ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะครับ ก็คือเขาเข้ามาจีบ นะครับ เข้ามาจีบ เข้ามาทำความรู้จัก แล้วก็มีการชักชวนกันลงทุน และแน่นอนนะครับ ก็ การลงทุนนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นการหลอกลวงนะฮะ ซึ่งในไทยเนี่ย ก็มีข่าวบ้างนะครับ โดยเฉพาะปีที่แล้วนี่จะเห็นเยอะนะครับ ก็คือเอ่อ มีกลุ่มผู้เสียหายนะครับ ที่ถูกหลอกลวงนะครับ อย่างเคสในรูปนี้นะครับ ก็คือเอ่อมีการรวมตัวกันเพื่อจะฟ้อง Binance นะครับ ว่าถูกหลอกลวงเป็น romance scam นะครับ ซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็เยอะเลยนะครับ เกือบร้อยล้านนะครับ อ่ะหรือในอีกข่าวนะครับ ที่ที่ที่เจอในในเว็บของ Bitcoin Addict นะครับ อันเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบถึงตัวเลย ก็คือมาเจอกันในในโลกจริงนะครับ มีการพูดคุยกันนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย คนที่เป็น Scammer เนี่ยจะหน้าตาดีนะครับ เข้ามาพูดคุยกับเหยื่อนะครับ เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะนะครับ แล้วก็ พอคุยกันได้สักพักเนี่ยก็จะเริ่มมีการชักชวนกันลงทุนนะครับ ตาม step เนาะ ตอนแรกเนี่ยก็จะลงทุนไม่เยอะหรอกนะครับ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนมาจริงๆ มันก็จะเป็นสูตรประมาณนี้นะครับ คนที่ลองลงทุนแล้วเนี่ย เฮ้ย มันได้จริงนี่หว่าอย่างเงี้ย ก็อยากจะเพิ่มเงินลงทุนอย่างเงี้ยครับ ตอนหลังๆเนี่ยก็จะ ถอนเงินไม่ได้แล้วนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเราถึงจะรู้ตัวนะครับว่าโดนหลอก หรืออีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นเคสที่นักเรียน CRYPTO ของผมเนี่ยส่งมาให้ดูนะครับ ซึ่ง สามีของเพื่อนเขานะครับถูกหลอก นะครับให้เข้าไปลงทุนในในในเว็บนี้นะครับ อันเนี้ยผมเอามาจากที่เขาส่งมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รู้จักเว็บนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ ซึ่งที่เขาส่งมาเนี่ยจะชื่อ Invest Trade นะครับ แต่พอดีรูปที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยมันอยู่ใน ไลน์ นะครับ แล้วก็มัน expire ไปแล้ว อ่านไม่ได้นะครับ ดูไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เลยมา search เพิ่มเติมนะครับ ก็มีคนพูดในอินเทอร์เน็ตในพันทิปอะไรเงี้ยครับ พอสมควรเหมือนกันนะ ว่าเออเออไม่จริงนะครับ ก็น่าจะ ไปในทิศทางนั้นนะครับ อันเนี้ยผมก็เคยเห็นนะครับ เคยเห็นแบบ มีคนรู้จักเนี่ยครับส่งมาให้ด้วยนะครับ เคสคล้ายๆกันเลย ก็คือเข้าไปลงทุนนะครับ เข้าไปเทรด อาจจะเป็น CRYPTO อาจจะเป็น Forex อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ตอนที่เราได้กำไรแล้วเนี่ย จะถอนออกมาเนี่ยเขาจะ มีแบบ คุณจะต้องจ่ายภาษีนะครับ หรือว่าจ่าย ค่าดำเนินการหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องรอหลายวันอะไรเงี้ยครับ ถึงจะโอนกลับมาให้เราอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้นะครับ แต่ในเคสนี้เนี่ยผมก็แอบสงสัยนะว่าอาจจะมีคนไทยเข้าร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าในการพูดคุยกันเนี่ยที่ผมได้รับรูปที่เขาส่งมาให้ดูนะครับ ก็คือเป็นการคุยกันผ่านไลน์นะครับ ส่วนคนที่รู้จักผมอีกคนนึงก็ผ่านไลน์เหมือนกัน นะครับ แสดงว่าเขาต้องมีทีมคนไทย เพราะว่ามันเป็นการคุยกันภาษาไทย แล้วก็ในไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือในไทยเราก็จะใช้เนาะ เคสนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือก็ถอนเงินออกมาไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเราต้องจ่ายเงินไปให้เขาก่อนเนี่ยยิ่ง เสี่ยงนะครับ ยิ่งเสี่ยงที่จะไม่ได้เงินนะครับ ยิ่งถ้าลงเงินเยอะนี่ยิ่งเสี่ยงนะครับ อ่า นี่ อันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกปลอมครับ ผมตรวจสอบแล้วอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็เนี่ยมีเพื่อนชักชวนกันลงทุนอะไรเงี้ยครับ อ่า ถ้าให้สรุปนะครับในลักษณะของการหลอกลวงระหว่างบุคคลด้วยกันเนี่ย ที่ผมได้ยินมานะครับ ก็จะมีหลักๆเลยสองแบบ ก็คือแบบแรกคือเป็นแบบครอบครัวเพื่อนนะครับ เข้ามาชักชวนกัน ผมเชื่อว่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือโดนหลอกกันมาทั้งหมดนะครับ เป็นทอดๆ ผมไม่คิดว่าจะตั้งใจมาหลอกลวงกันจริงๆนะครับ ส่วนอีกแบบเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบ romance scam นะครับ อันนี้คือชัดมากนะครับว่าตั้งใจจะมาหลอกเลย ที่เราจะเจอก็อาจจะในโลกความจริงเลยนะครับ ที่เราไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆนะครับ อย่างเคสที่เจอใน เว็บ Bitcoin Addict ที่เขามาโพสต์นะครับ ก็คือเจอกันในงานในคลับในอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอีกแบบก็คือในเว็บพวกที่เป็นหาคู่อย่างเงี้ยครับ เออ Tinder อะไรเงี้ยครับ เออ ที่มันแบบต้องมีการพูดคุยกันแชทกันอะไรเงี้ยครับ มันสามารถ เอารูปโปรไฟล์รูปอะไรเงี้ยที่ดูดีดูดีเป็นพิเศษ หรือว่าตกแต่งเป็นพิเศษเงี้ยครับ ให้ดูดีเนี่ยเอามาหลอกลวงกันได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเป็นคนทั่วไปนะครับ เออ แล้วมี คนเข้ามาถึงตัวเราแบบนี้นะครับ เราจะต้องตรวจสอบยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเนาะผมว่าเราก็คงต้องไป Google ก่อนนะครับ ไป Google ก่อนว่ามันมีไอ้สิ่งนี้อยู่จริงๆไหม ถ้าใครมาถามผมผมก็ search ก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีสิ่งนี้จริงๆไหม อย่างไอ้เว็บ Investrade เนี่ยครับ ผมก็มา search ก่อนนะถ้าทุกคนพูดบอกว่าเออมันมันหลอกลวงมันอะไรเงี้ย ก็น่าจะเชื่อได้ว่านะครับ เออ จะเป็นลักษณะของการหลอกลวง เราก็ต้องมามาค้นดูก่อนเนาะ มาเป็นนักสืบก่อนนะครับ คราวนี้ถ้ามันยังไม่ชัดนะครับ ถ้ามันยังมีทั้งด้านดีและไม่ดีไงครับ ผมก็อาจจะดูที่เว็บไซต์นะครับ ดูที่ระบบของเขา นะครับ ว่ามันดูน่าเชื่อถือดูตั้งใจไหมนะครับ คือถ้าของดีอ่ะยังไงมันก็ต้องทำแบบมีคุณภาพนะครับ ถ้าจะหลอกมันก็ต้องตั้งใจหลอกแบบลงทุนหน่อย หรือจะเป็นแบบพวก โดเมนของเว็บไซต์นะครับ ที่เป็น ดับเบิลยู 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 อะไรสักอย่าง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบจริงจังหน่อยมันก็จะเป็นแบบแบบ .com .co อะไรเงี้ยครับ ที่มันดูแบบมันดูน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบ .vip .com .vip อะไรหลายๆ นะครับ เป็น subdomain กันไป แค่นี้มันก็ดู <laughs> ไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้วนะครับ อันนี้คืออย่างที่สองเนาะให้เราเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามเนี่ยก็ดูว่ารูปแบบของการที่เขาชักชวนลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไง มันดูน่าเชื่อถือไหมนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นการฝากเทรดลงทุนอย่างเงี้ยครับ เราเชื่อใจคนนั้นมากแค่ไหนนะครับ เพิ่งรู้จักกันเงี้ย ถ้าดูแล้วหนึ่ง สองข้อเนี้ยมันผ่าน อาจจะลองน้อยๆก็ได้ครับ ลองก่อนก็ได้ <laughs> ถ้าอยากจะลองจริงๆเนาะ แต่ว่า โดยส่วนใหญ่มันต้องไม่การันตีผลตอบแทนนะครับ จะเรียกว่ายังไงอะคือการลงทุนเนาะมันก็มีความเสี่ยง ถ้าจะมาเนี่ยรับรองว่าคุณมาลงทุนกับเราเนี่ยผลตอบแทนต่อเดือน ได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ มันก็ดูแบบมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยครับ เออ มันมันต้องคิดถึงความเป็นจริงด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนเนี่ย มันดูโอเวอร์เกินจริงไปไหมนะครับ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเงี้ยครับ มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เอ่อ เอาแบบคนที่ลงทุนได้เรียกว่าประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแล้วกันนะครับ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เงี้ย ก็ลงทุนได้แค่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เขาทำได้คือ เอ่อ เฉลี่ยแล้วมันแบบได้ประมาณเนี้ยเกือบทุกปีอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมันก็ยังพอแบบเออเขาคงเก่งจริงครับที่ทำ ผลตอบแทนได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นแบบต่อเดือนเงี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเงี้ย ปีนึงนี่มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือมันเวอร์มากๆนะครับ สิบ เดือนคืนทุนอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ สันนิษฐานได้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เงี้ยครับ อ่า เราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันของเราตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับผม ต้องมีสตินะครับ อืม ต้องมีสติแล้วก็ตรวจสอบดีๆ ก่อนที่จะทำอะไรหรือลงทุนอะไร โดยเฉพาะในโลกของ คริปโตเคอเรนซีนะครับ บางอย่างเนี่ย มันติดตามไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันออกแบบมาอย่างนั้นนะครับ ในมุมหนึ่งมันก็เป็นข้อดี ในอีกมุมหนึ่งคือมันก็ทำให้เราติดตามข้อมูลตรงนี้ได้ยากนะครับ เขาถึงเริ่มมาหลอกลวงกันใน ใน ในโลกของฝั่งทางคริปโตนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามหรือเคยเจอประสบการณ์แบบไหนเนี่ย ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็มีคลาส CRYPTO มือใหม่ในรุ่นที่สามเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ โดยในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ digital asset ความปลอดภัยต่างๆนะครับ ในโลกของ CRYPTO เราจะดูแลยังไงนะครับ จัดการยังไง ส่วนอีก part หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ เอ็น เอฟ ที นะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้เข้าใจว่า เอ็น เอฟ ที คืออะไรนะครับ เราลงทุนกับ เอ็น เอฟ ที แบบไหนได้บ้างนะครับ หาโปรเจกต์ใหม่ๆยังไง ใช้เครื่องมือนะครับซื้อขายหรือ rarity ของตัวโปรเจกต์เนี่ยทำยังไง ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าถ้าใครยังไม่กล้าเปิดใจให้ เอ็น เอฟ ที นะครับอาจจะพลาดเหมือนในช่วง DeFi เริ่มต้นนะครับ Ethereum เริ่มต้น หรือแม้กระทั่ง Bitcoin เริ่มต้น เพราะว่าตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยพุ่งมาที่โลกของ Metaverse แล้วก็ เอ็น เอฟ ที เยอะมากๆนะครับรวมถึงแบรนด์ต่างๆเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะครับถ้าเราเข้าถูกตัวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่ ไลน์ at money hero ได้เลยนะครับ